ครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ ใฝ่หาความรู้นะครับเนาะอยากสิดีดพิณเป็นสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้มีลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นถามว่า นะครับอาจารย์ครับจับปิ๊กจั่งใดสิให้มัน ดีดม่วนหรือว่าดีดคล่องหรือว่ากอคล่องกอม่วนนะครับมื้อนี้เจาะลึกครับเจาะลึกการจับปิ๊กนะครับของกระผมเองโดย APW นะครับเนาะมื้อนี้นะครับ อันปิ๊กที่ผมใส่จับอยู่นี่นะครับเนาะ เวลาผมจับนะครับผมก็สิจับแบบนี้นะครับอันนี้เป็นปิ๊กเนาะนิ้วสี่ผมก็สิวางไปอย่างสี่นะครับวางงอๆแบบนี้นะครับแบบนี้เดี๋ยวนิ้วโป้ผมก็สิ บีบลงไปนะครับแล้วก็ เอาทั้งแหลมๆนะครับของผมสิยาวออกมาประมาณ เส้นหนึ่งนะครับเนาะประมาณเส้นหนึ่งนะครับให้ปิ๊กยาวออกมาแล้วก็ นะครับพอเวลามาหาสาย นะครับสายพิณเนี่ยนะครับผมบ่ได้ดีดแบนๆขนานแบบนี้นะครับเนาะผมบ่ได้ขนานสายพิณแบบนี้นะครับ ผมสิเฉียงนิดนึงนะครับอันนี้เห็นได้เด่นชัดเลยนะครับนี่ครับเฉียงนิดนึงถ้าสมมติว่าเฮาดีดแบนๆแบบนี้นะครับ มันสิเกิดแรงต้านนะครับเพราะว่านะครับนี่ครับมันแบนขนานโพดมันบ่มีมุมที่สิ รับกับสายพิณนะครับ มันสิขัดกันนิดนึงนะครับผู้ลางคนถนัดแบบนี้นะครับไปทางหน้ามันผู้ลางคนถนัดแบบทางหลังสิก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะแล้วแต่ผู้ถนัดครับหม่องนี้แต่ว่าผมอยากสิแนะนำว่าให้เฮาเฉียงจักหน่อยนะครับเฉียงจักหน่อยนะครับเฉียง แล้วพอเวลาเฮาสิสะบัดหรือว่าฝึกกอนะครับให้เฮาฝึกดีดขึ้นดีดลง นะครับสายซองคือกัน นะครับทุกสายเขาจะปิกก็คือปิกนี่เขาจะล็อกมือเขาไว้เลยว่าให้มันเฉียงแบบนี้เข้าหาสายพิณตลอดนะครับเนาะ เขาจังสิกอม่วน นะครับอันนี้ให้ฝึกซ่าๆถ้าผู้ใดบ่ทันเป็น แต่ว่าถ้าผู้ใดเป็นแล้วก็ให้พยายามคุมน้ำหนักมือเจ้าของให้อยู่ คุมให้มันได้นะครับให้มันไหลลื่น ลองฝึกดีดมือละ5 นาที10 นาทีก็ได้ครับผมวิธีนี้นะครับเนาะ นะครับ เอาฝากไว้ส่ำนี้นะครับ สำหรับการกอปิ๊คหรือว่าการจับปิ๊คดีดพิณจั่งใดให้ม่วนนะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหลายๆ นะครับ ผู้ใดสนใจคอร์สเรียนพิณออนไลน์นะครับ คอร์สเรียนพิณออนไลน์นะครับ สอนตั้งแต่ผู้บ่มีพื้นฐานหรือว่าผู้มีพื้นฐานแล้วไปบ่ถืก ยาวบ่ถืกนะครับ มีข้อแนะนำหรือว่ามีวิธีการปรับนะครับ ให้มันถูกต้องแล้วก็สามารถสิยาวได้ในอนาคตนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านหลายๆ ที่สนับสนุนนะครับ APW ตลอดมานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านหลายๆ นะครับ ขอบคุณครับ